เฮ้ยทำไมผมเฮ้ยทำไมชอบผมมัน 16.2 วะอันนี้คือเซิร์ฟ FC ของเรานะฮะ ดีเค อู้เซิร์ฟแต่โห 16.2 เกือบ17แน่อู้วันนี้ดีจังเลยวันนี้ อ่ะก็กราบสวัสดีครับที่ผมเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับรายการ History Roblox ครับผม ซึ่งก็คือรายการที่จะพาทุกคนไปรู้เบื้องหลังของ map หรือเบื้องลึกของ map ว่า map นั้นจะเป็นยังไง map นี้จะอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ใครชอบรายการนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดตามกดดิกดทุกอย่างในช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค ไปเริ่มฟังกันเลย ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับ map ที่ทุกคนกำลังว่าตอนนี้คือ map Plant vs Brainrot นั่นเองก็คือ เป็นหัวข้อในวันนี้นั่นเองนะอุ้ยวันนี้อุ้ยสาธุสาธุ ไปนึงไปนึงขออนุญาตนะ หมับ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  มาช่วยแล้วเพื่อนสวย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 เออ ว้าว แล้วตัวมันเร็ว มันขึ้นมันเข้ากระเป๋ากูเปล่าวะอุ้ยเข้าเข้า เท่าไหร่อุ้ย10,000เก็บไป ซึ่งนะครับผม map นี้นะก็คือ map ที่ผมเนี่ยชอบที่สุดในอันดับต้นๆของ map อยู่แล้วนะ เพราะว่าผมเข้ามาฟาร์มบ่อยก็ไม่น่าแปลกหรอกว่าถ้าชอบผมก็มาฟาร์มบ่อยๆอยู่ใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนก็เช่นกันนะว่าบางคนก็แบบเอ้ยชอบมาฟาร์ม AFK กันเยอะใช่ไหมฮะ ซึ่ง เมื่อวันนี้นะครับผมได้เห็นข่าวว่า ไอ้ map เนี้ยนะ จะถูกลบครับ ทุกคนจะสงสัยว่าใช่เหรอพี่มันจะถูกลบจริงๆเหรอ ถึงอาจจะซึ่งผมเคยจำได้ว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Steal a Brainrot ไปแล้วคือที่เกือบจะถูกลบนะครับ ก็ยังไม่ถูกลบนะ แต่ map นี้ผมคาดเดาว่า อาจจะไม่ได้ถูกลบ100%ครับ อาจจะแค่ มีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่มันอาจจะถูกลบ ซึ่งก่อนมาดูสาเหตุนั้นก็ มาดูกันแล้วกันนะว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง สาเหตุเหล็กสาเหตุเหล็ก ก่อนไปครับ สาเหตุแรกนะผมหนึ่ง gameplay ซึ่ง gameplay ของ map Plant vs Brainrot นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ Plant vs Zombie อยู่แล้วนะครับ เป็นเกมยุคเก่าแล้วมั้งผมก็ไม่เคยเห็นนะ เกมนี้คือแบบเป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นนะ ก็ไม่รู้ว่าแบบแต่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแบบ Plant vs Brainrot มันก็จะเป็นซอมบี้กับต้นไม้เหมือนกันใช่ไหมครับ คือในนี้ก็จะมีต้นไม้ แต่ต่างกันที่ต้นไม้บางส่วนนะคืออาจจะเป็นเห็ด อาจจะเป็นรถถังโคโค่แทงหรืออาจจะเป็นแครอทอะไรประมาณนี้ แล้วตัว spawn มามันส่วนใหญ่จะเป็นแค่ Brainrot ก็คือเอาแค่ผสมผสานก็คือ Grow a Garden มาผสมกับ Steal a Brainrot อีกทีหนึ่งเองก็คือประมาณสองแบบนี้แหละผสมผสมกันนี่นะมันก็จะกลายเป็น Plant vs Brainrot นะครับ อันนี้คือต้นกำเนิดของมันนะ ซึ่ง อันนั้นคือ บางคนก็ซึ่ง Roblox เนี่ยเขาเคยแบน map หลาย map ไปนั้นที่เกี่ยวกับ Plant vs Zombie อันนี้ชื่อมันถ้าดูจากชื่อนะครับ เขาบอกว่าแบนแค่ Plant vs Zombie ซึ่งก็คือเป็น gameplay แบบว่าเป็นเกมที่มันเหมือนกัน มันเหมือนกับต้นฉบับ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือจังหวะ อันนี้คือก็เรียกว่าเป็น map ซึ่ง Roblox ก็ทำการแบนไปนะครับ ที่แบบเกี่ยวกับ Plant vs Zombie แล้วก็เหลือแต่ map นี้นั่นคือ map Plant vs Brainrot ซึ่งถ้าดูจากชื่อนะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันหรอกครับ มันก็คือชื่อแค่ Plant กับแค่ Brainrot ใช่ไหมครับ แค่เปลี่ยนชื่อ แต่แค่อ่านสะกดคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งนะผม ซึ่งบอกเลยนะว่าตอนที่ผมรู้ข่าวมาก็แอบตกใจนิดนึงนะ เอาทำไม map ดังๆของกูมัน ที่มันกำลังไวรัลตอนนี้นะทุกคนก็ชอบกันมากๆนะครับ ทำไมมันกลับกลายเป็น map ที่จะถูกลบล่ะ ซึ่งอันนี้แค่อาจจะถูกลบนะ อาจจะลบเฉยๆนะ ไม่ได้หมายว่าจะลบจริงๆนะ อาจจะถูกลบเฉยๆแต่ว่าไม่ได้หมายอาจจะไม่ได้ลบ100%ครับ เพราะที่ผมเคยทำ Steal เราไปแล้วก็คือ มันอาจจะถูกลบเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ถูกลบนะ มันอาจจะเป็นข่าวผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องปลอมเรื่องเท็จเรื่องจริง หรือเรื่องแค่เขาแต่งเข้ามาเฉยๆผมก็ไม่รู้นะวันนี้ นะครับ ผมก็ไม่รู้เบื้องลึกของมันจริงว่าสรุปแล้วไอ้ map จริงๆ map เนี้ยถูกลบจริงๆหรอ ซึ่งนะสาเหตุมันตอนอันที่สองก็คือ บางคนมองว่าอยู่ที่พืช คือพืชของ plant เนี่ยก็คือมันจะมีบางอย่างที่เหมือนกับเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างสมมุติสิ่งที่ไม่เหมือนเลยคือ ไอตัวอากาศตัวนี้ครับที่ผมได้มาเนี่ยไม่เหมือนกัน ถูกไหมไม่เหมือนกันเลย แล้วก็เห็ด แล้วก็โกโก้แท้งองุ่นแครอทอะไรประมาณนี้ ไม่มีความเหมือนกันก็คงอาจจะไม่ได้ส่งกระทบเรื่องเกมมั้ง นะครับผมจะบอกเป็นลิขสิทธิ์ของ Brainrot ก็ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าสตีฟเขาก็ทำทุกคนเขาก็ทำนะครับ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรนะครับ นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่สองนะครับ สาเหตุที่สามครับ บางคนบอกว่า นะครับผม ซึ่งนะผมก็ยังมองซึ่งสาเหตุที่สามนะมันเป็นสาเหตุของ ซึ่ง มันไม่มีสาเหตุที่สามกูงง โอเค ประมาณนี้นะกันนะผม ซึ่งนะผมก็ไม่รู้นะว่าจานเดลกับอาร์มินนะอาร์มินคือ developer นะ เป็นคนสร้างแหละ มั้งน่าจะคนสร้าง แต่จานเดลน่าจะเป็นคนทำ map นะ แบบเหมือนคล้ายๆแอดมินนั่นแหละครับ ซึ่งไม่รู้ว่าสองคนนี้เขาจะแก้ปัญหาไหมหรือไม่มีปัญหา เพราะว่า ถ้าผมมองจากมุมมองผมนะ มันอาจจะไม่ได้เหมือน100%หรอกครับ มันคือแค่เอาปลูกส่วนผสมกับ Steal a Brainrot แค่นั้นเลย มันแค่แปลงร่างเป็นปลาผาได้แค่นั้นเองครับ มันไม่ได้แบบว่า เอ้ยกรอบ Plants vs Zombie มาแล้วก็มากวกมันมาผสมผสมอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันก็แปลกไปใช่ไหมครับ เป็นทุกคนทุกคนจะว่ายังไงว่า map เนี้ยมันก๊อปหรือไม่ได้ก๊อป แต่บอกเลยนะว่าผมไม่ได้อยากให้มันถูกลบนะ เพราะว่าผมชอบแล้วก็ฟาร์มบ่อยมาก แล้วก็secret ออกมาเต็มนะครับวันนี้โอ้โหวันนี้ น่าจะเป็นวันของจริงนะโชคออกเต็มเลยอะวันนี้ secret เต็มเลยอะดูดิ มันได้มา3ตัวแล้วเนี่ย ดูดิโชว์แล้วครับผม นะครับผม ซึ่ง มันจะไม่ได้เกี่ยวอีเวนต์แน่นอนเพราะว่าแต่ว่า map มันก็ยังมีการเติมอีเวนต์ต่างๆเข้าไปเพิ่มนะ เพื่อไม่ให้มันเหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมคิดว่ายังไงมันก็อาจจะไม่เกี่ยวกับคิดว่า gameplay อาจจะเหมือนแต่ทุกอย่างมันก็แทบจะไม่เหมือน 100% หรอกครับมันไม่ได้แบบเว้ย Plants vs Zombies 100% เลยไม่ใช่ครับมันก็อาจจะเป็นเพราะว่า Plants Zombie มันมีอีเวนต์ไหมมันก็ไม่ได้มีเหมือนกับเราเนาะมันไม่ได้มีการ์ดไหมก็ไม่ได้มีเหมือนเราเนาะ มีอีเวนต์คุกไหมก็ไม่ได้มีเหมือนเราเหมือนกันฮาโลวีนมีไหมมันก็ไม่มีเหมือนกัน นะครับผมมันก็อาจจะต่างกันที่บางสื่อบางอย่างแต่แค่ ถามว่าการก๊อปเนี่ยผมอาจจะแค่ gameplay แค่นั้นคือการละเล่นเหมือนกันแต่แค่ต่างกันแค่ตัว spawn พืชบางสิ่งบางอย่างอย่างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มองเดาถ้าผมมองผมนะผมว่าผมก็ รู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะไม่ได้แบบรู้สึกว่า ไม่น่าจะก๊อปขนาดนั้นเพราะว่า map มันก็แค่เป็น brainrot เพราะว่าทุก map เขาก็ทำ brainrot กันเยอะเขาก็ไม่โดนแบนนะครับ ซึ่ง Grow a Garden ก็คือตัวแค่ตัวหลักของมันใช่ไหมเอาแค่เป็นการแค่เอาสอง map เนี่ยระหว่างเนี่ยสอง map ดังอะผสมผสานกันไปปุ๊บเป็น Plants แล้วคนอื่นก็เล่นเยอะ เป็นการผสมผสานคือเป็นการ create นะครับ แบบว่าเอ้ย บางคนชอบ Grow a Garden บางคนชอบ Steal ด้วยก็เอาผสมแม่งไปเลย มันคือการ create นะแต่มันก็อาจจะมีความต่างกันไปบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมอธิบายถูกวิพิซซ่ารูบี้ ว้าว วันนี้โชคดีจริงๆนะวันนี้โชคเป็นไรไม่รู้ วันนี้ 16.2 เข้าเติมนี้ปุ๊บโชคนี้เพิ่มขึ้นอย่างไว ดีจ้ะนี่ได้มาแล้ว ก็ทุกคนก็คิดเห็นก็ว่าไงครับผมก็ไม่ทราบว่าข้อมูลนี้มันก็มีข้อมูลน้อยนะมันก็จะไม่ใช่ข้อมูลที่แท้จริงหรอก อาจจะเป็นเท็จก็ได้หรืออาจจะเป็นข่าวปลอมข่าวแพ้ข่าวจริงผมก็ไม่รู้นะ ซึ่งนะก็ขอย้ำว่านะผมก็ขอย้ำนะครับว่าอาจจะเป็นเท็จ หรือปลอมผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าข่าวนี้มันก็เป็นแค่ที่เขาพูดกลับมาเฉยๆนะ ขึ้น TikTok เนี่ยถ้า TikTok มาปุ๊บแสดงว่ากูต้องทำแล้ว ไม่งั้นไม่น้อยหน้าใครนะฮะ ก็ถ้าเป็นทุกคนนะทุกคนอยากให้ map นี้อยู่ต่อหรือไปแค่นี้ แต่จริงๆ map เนี้ยมันเพิ่งเปิดมาได้แค่อาจจะแค่เดือนเดียวเท่านั้นหรืออาจจะเกินเดือนหนึ่งอะไรประมาณนั้น นะครับมันเพิ่งเปิดมานะมันไม่ได้เพิ่งปิดมันเพิ่งเปิดมาเลยนะครับมันยังไม่ถึง คือมันยังไม่ถึงเหมือนกว่าก็ได้คือก็ได้มันเปิดมาประมาณเป็นเดือนแล้วนะเป็นหลายเดือนแล้ว แต่ว่า Plants เนี่ย มันเพิ่งเปิดมานะมันเปิดได้ไม่นานนะ แต่จริงๆนะคือคน แต่ผมอย่างว่าละแต่ผมเขาอาจจะแก้บางสิ่งบางอย่างสมมติไอ้ตัว อะไรวะลืม ตัวไอตัวลาวาซ่าทุกคนเข้าใจไหมไอตัวที่แบบมันเป็นไอตัววัวเป็นเตาเสาอะครับสมัยก่อนมันมีนะ มันมีแล้วเขาก็แก้ไปนะครับแก้กลายเป็นมะเขือเทศแทน ก็คือเขาแก้บางตัวไปนะบางตัวก็ยังอยู่แต่บางตัวก็เปลี่ยนไปนะเป็นโมเดลเฉยนะมันก็ไม่ได้หายไปหรอกแค่เปลี่ยนแบบ เอาลาวาซ่าออกให้แบบความเป็นลาวาซ่าหายไปแล้วก็เอาเป็นแบบ เอาเหมือนเอาจากโกกาได้มาผสมอีกทีเป็นมะเขือเทศมันก็จะกลายเป็นตัวมะเขือเทศแทน ก็คือเขาก็ยังมีการแบบว่า เอาบางตัวนั้นเอาตัวนี้หายไปอาจจะหายไปบางตัว หรืออาจจะแบบแค่เปลี่ยนตัวหรือเปลี่ยนโมเดล ประมาณนี้เขาก็รู้ตัวนะว่า อันไหนอันไหนอันไหนไม่เหมือนอันไหนดูแบบดูไม่น่าจะเหมาะเขาก็จะเปลี่ยนโมเดลนะครับ ก็มีบางอย่างเนาะ จริงๆเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนนะเปลี่ยนโมเดลก็มีนะบางก็จำไม่ได้ว่ามีตัวไหนมาเปลี่ยนบ้างนะครับ เออนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็รอดูว่าแต่ผมเดาว่าไม่น่าถูกลบหรอกอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้นะครับ คืออาจตัวอย่าเพิ่งเชื่อแบบว่า100%นะว่าเอ้ยแมปลบจริงๆแล้วหรออะไรอย่างงี้นะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อครับ ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกันว่าไอ้กีวีเนี่ย เมื่อก่อนมันจะเป็นตัว โอดินใช่ไหมครับสมัยก่อนคือมีโอดินนะแต่สมัยนี้เขาเปลี่ยนตัวนะเห็นไหม บางตัวคือเหมือนเขาเปลี่ยนตั้งใจจะเปลี่ยน แต่ผมบางตัวมันก็ไม่จริงๆสมมติไอ้ตัวเหมียวซูชิเนี่ย น่าจะไม่มีในเกมแน่นอนไอ้สติลอะ โรสเอ็มครับไอตัวแครอทโรสแครอทก็ไม่น่ามีอยู่ในเกมเหมือนกัน ครับผมบางตัวคือหน้าตาคืออาจจะเหมือนกันแต่แค่ต่างกันที่รูปลักษณ์ภายนอก นะฮะ คือบอกเลยว่าเกมมันสนุกจริงๆนะถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกว่าเออมันเปิดตำนานเปิดโลกดีอะเออ นะครับผม ก็ประมาณนี้ก็ผมก็ไม่รู้มาลองฟังกันทีว่า ข่าวปลอมหรือจริงก็ไม่รู้นะครับผม คือมาทำเพราะว่ามันเห็นมันขึ้นฟีดกูเหมือนเดิมครับ ผมก็หาคือหาเรื่อง History Roblox หายากนิดนึงนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับรูปแมปต่างๆอันนี้ครับ ก็โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขออภัยแล้วกันนะที่ลงคลิปช้านิดนึงนะ เพราะว่า เพิ่งมาประมาณหกประมาณผมกลับจากโรงเรียนประมาณ6 โมงนะเพราะว่ารถติด นะครับผม ก็ถ้าใครชอบรายการนี้นะผม หรือใครชอบคลิปนี้นะผม ฝากกดไลค์กด subscribe กดตามกระดิ่งกดทุกอย่างในช่องผมด้วยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปกันมาก ๆ เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างพูดผิด หรืออาจจะมีบางข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้กันด้วยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้แมวทอมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กดตะก่อนจะมีนะครับแบบอู้ มันมาแล้ว